You know my sister.
Yo what's up โอเคนะผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆชาว Raycity ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Rebirth Raycity นะครับ วันนี้เกม Rebirth Raycity อัปเดตใหม่นะครับ patch อัปเดตวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 นะครับผมเป็นอัป patch ประจำเดือนนะครับ แล้วก็อัป patch ครั้งนี้เป็น patch ใหญ่นะเขาเพิ่มเลเวล 45 เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยก็เป็นเลเวล 45 นะครับ เพิ่มเลเวล 45 ขึ้นมานะครับ ทีมงาน Rebirth Raycity ก็แจ้งให้ทราบถึงรายละเอียดการอัปเดต patch ครั้งนี้ 1 นะครับ เพิ่มเลเวลตันสูงสุดเป็นเวล 45 นะครับผมเพิ่มระบบมาตัวชัดกิจกรรมรอประกาศตัดไปนะครับ เดี๋ยวก็เรื่องกิจกรรมอันนี้มันต้องรอประกาศอีกครั้งนะครับผม 3 เพิ่มรถ 2 คันได้แก่ล็อกกิเตอร์โหมดสปอร์ตนะครับและโลกี้ exotic นะครับผมนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นล็อกกี้นะครับผม exotic อันนี้น่าจะสวยดูนะครับ 4 นะครับผม เพิ่มชุดแต่งกาลิโตสามารถหาได้จากภารกิจต่อไปนี้ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับผมได้บางอย่างนะครับ มันสามารถ drop ได้เป็นชิ้นส่วนนะครับผมตัวที่1ครับเจ้าของร้านขายยาผู้ไร้มารยาทนะครับผมเซียนประกัน ปักจุดดีไซเนอร์นะครับหนุ่มผู้ข้างไกลคณิตศาสตร์นะครับผมปรับโบราณช่างต้มสุตตะภารกิจทั้งหมดอยู่โซนเจมซินนะครับผมตัว NPC นะครับผม แล้วก็พวกนี้มันบิงเป็นชิ้นส่วนนะครับผมใช้เป็น ชิ้นส่วนบิงคล้ายๆกาเบี้ยนนะครับผม แล้วก็รายละเอียดชุดแต่งก็เป็นโบนัสเซตนะครับ torque บวก50นะครับ boost power 35 max HP 20 max RPM 20 boost overdrive 25 นะครับ อันที่ 5 เพิ่มไอเทม คูณ XP 2.5 ลงร้านค้านะครับผม อันที่ 6 นะครับ เพิ่มไอเทม คูณลด XP 2.5 นะครับ ลงร้านค้า แล้วก็ 7 นะครับ ปรับการแข่งขัน LE โหมดเวลา 4 ทุ่มนะครับผม หรือว่าตี 10นะครับ ของทุกวันใหม่นะครับผม เพิ่มไอเทมแคปเป็นแคปซูลโพลิสนะครับผม เป็นแคปซูลนะทุกคนเนี่ย ของก็จะมี โพลิสมีวอนะครับ แล้วก็อันนี้อะไร อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมรู้สึกอยู่ว่ามันเป็นอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้มีล้อนะครับ ล้อล็อก57โกดด้วยนะครับผมสีเหลือง แล้วก็มี TE 37สีเหลืองนะครับ TE 37สีเหลือง แล้วก็ของ เยอะแยะอีกมากมายนะครับ อยู่ในแคปซูล แคปซูลนี้เป็นลูกละ 4,200 แคสนะครับเท่ากับลูกละ42 บาทนะครับนี่มีอินเตอร์โพลิสด้วยนะครับ USA แล้วก็ ป้ายทะเบียนนะครับ love love อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากดูรายละเอียดที่ชัดเจนเดี๋ยวต้องผมจะขึ้นให้อีกทีนะครับผมแล้วก็มีลายบู78ด้วยนะครับมีของอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็มีคูณ2คูณ2รถด้วยคูณ2คนนะครับไม่ใช่คูณ2รถแล้วก็มีไอตัวกล่องเงินนะครับผมแล้วก็อันที่9นะครับเพิ่มไอเทมแคปซูลนะครับอันนี้เป็นติดหลังคาไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้ก็พวกนี้เป็นติดหลังคาหมดเลยนะครับอันนี้อินเตอร์โพลิสเลด อินเตอร์โพลิสเลดโพลิสนะครับก็คือ เนี้ยน่าจะเป็นบอที่ GM เคยใส่นะครับเป็นแดงน้ำเงิน แดงฝั่งน้ำเงินฝั่งนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาจะเป็นลายหรือสีอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ต่างน็อตสีเหลือง แล้วก็ล้อชุดเซตนี้เป็นล้อหมดเลยมีล้อแล้วก็ลายอันเนี้ยผมสงสัยจังมันอาจจะเป็นเซตหรือเปล่าแต่ยังไม่กล้าเปิดนะครับเพราะว่าตรงนี้มันแล้วก็ตอนนี้มันยังเติมแก๊สไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ป้ายอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อินเตอร์วอนะครับ คูณ2คนนะครับผมแล้วก็กล่องเงิน กล่องบวกอันที่10นะครับผมอันที่10เป็นเพิ่มกิจกรรมเลเวลเมื่อผู้เล่น level up ตั้งแต่เวล41ถึง45นะครับมันจะได้เงิน 960,000 เลนนะครับผมแล้วก็จะได้คูณ2เป็นคูณ2ลด 2.5 นะครับ แต่ไม่มีคูณ2คนนะครับแต่จะได้ใบ 30% ด้วยนะครับเมื่อ level up นะครับผมแล้วก็มันจะเขียนวงเล็บว่า ข้อ10นี้กิจกรรมอาจมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับอาจจะเนื่องจากถ้ามีคนโปรหรือว่าเวลเร็วเกินไปนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันได้ง่ายกันไว้เผื่อคนปั๊มนะครับผม อันที่11เพิ่มจุดแต่งรถข้อแรกๆที่ผ่านมานะครับในภารกิจต่อไปนี้นะครับนี่มี ภารกิจให้วิ่งนะครับอันนี้อยู่โซนเจมซีนนะครับผมอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมอันที่12นะครับผม ปรับตารางกิจกรรม bonus time ใหม่นะครับผมโบนัสจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 8 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้านะครับก็ EXP 125% นะครับ drop gem 125 เลน 125 ปาร์ตี้ 150 RP การแข่ง 150 นะครับผม แล้วก็ เวลาบ่าย 2ถึง 4 โมงเย็นนะครับผม เป็น 125 เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เวลา 18 ถึง 3 ทุ่มก็คือ 6 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับผมจะเป็น 150 หมดเลยนะครับเป็น 150 เอ้ยอ๋อถูกแล้วครับผมเป็น 150 หมดทุกอย่างเลยนะครับปาร์ตี้ 175 นะครับทุกคน นี่เสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ย ทุกคนจะได้วิ่งคูณ200กันทุกคนนะครับบางคนเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดงานนะครับผม เสาร์อาทิตย์บางคนก็ต้องทำงานนะครับแต่กลางคืนเนี่ยทุกคนได้เล่นแน่นอนนะครับผมนี่ไงเสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงเช้าถึง 11 โมงนะครับ 125% นะครับ บ่ายโมงถึง4โมงเย็นเนี่ยก็เป็น EXP 200% เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็2ทุ่มถึง5ทุ่มนะครับคูณ 200% เหมือนกันเหมือนผมใช่ไหมครับวันเสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่ได้หยุดงานนะครับผมพอมีคูณ200ตอนบ่ายมาผมไม่ได้เล่นเลย ก็คือวันนั้นจะไม่มีคูณเลยนะทุกคน แล้วทีนี้เกมปรับให้ใหม่ก็ได้เล่นทุกคนเลยทีเนี้ย เปิดเลยครับแล้วก็มันมีโบนัสประจำวันทุกวันด้วยนะครับโบนัสประจำวันก็5ทุ่มถึงตี 2 EXP เพิ่ม125นะครับผมเหมือนกันเลยแล้วก็อันที่13นะครับปรับตารางกิจกรรมใหม่ภายในเกมนะครับข้อ12และข้อ13จะถูกแจ้งให้ทราบ ในลำดับถัดไปนะครับผมข้อ14นำรถครูออกจากตู้แคปซูลนะครับผมตู้ลัคกี้นะครับผม อันที่15นะครับเพิ่ม quest skin ใหม่นะครับผม skin ปลด360นะครับผมยังไง quest สามารถไปรับได้ตรงเมือง40นะครับผมเมื่อตัวละครเวล45ขึ้นไปนะครับถึงจะรับ quest ได้นะครับเมื่อรับ quest เสร็จให้ตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับผมวิ่งแจวู10รอบนะครับต้องหลอดเขียวขึ้นไปซิสเตอร์มิลาน15รอบหลอดเขียวขึ้นไปนะครับซูงาวาเจตนาไลท์20รอบนะครับ ต้องหลอดเขียวขึ้นไปเหมือนกันเมื่อทำ quest เสร็จสิ้นจะได้รับ skin เป็นรางวัลซึ่งทำให้สามารถความเร็วสูงสุดถึง380กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่า380เนี่ยของต้องดีจริงๆครับถึงจะ380ได้นะทุกคน สำหรับการอัปเดตวันนี้ก็ หมดแล้วนะครับผม ทุกคนที่พูดกันไว้ว่าR845 มาแฟนซีโอมาแน่นอนต้องเสียใจด้วยนะครับผมแฟนซีโอยังไม่มาอาจจะมาแปดเดือนหน้านะครับผมเพื่ออยากให้ทุกคนได้เวลกันไป42 43ก่อนนะทุกคน เพื่อที่แบบจะได้ไป drop อะไรกันประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ไงทีมงานก็เขียนไว้ว่า ขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าทีมงาน Rebirth Raycity นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ละกันนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก่อนจะลากันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ได้แนะนำเพื่อนๆนะครับใกล้จะครบ 1,000 Subscribe แล้วนะครับผมครบ 1,000 Subscribe เราจะแจก 100M นะครับผมในช่องของผมนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ลงปล่อยปั๊บเดี๋ยวก็จะไปเจอกันใน stream ทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ stream เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว ไปก่อนแล้วครับทุกคนเดี๋ยวจะไปลงคลิปเลยโอเค bye bye ครับผม bye